สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ KAMIN อีกแล้วนะคะ วิดีโอในวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่มิ้นควรทำตั้งนานแล้วนะคะ <laughs> นั่นก็คือ Night skin care routine นะคะ มิ้นใช้อะไรบ้างก่อนที่จะนอนนั่นเอง ที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าหรือใช้ครีมกันแดด แต่ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตกลับบ้านมานะคะ เราจะต้องใส่ใจในการทำความสะอาดหน้าแล้วก็บำรุงผิวตอนกลางคืนเป็นที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงแล้วก็ไม่เกิดอาการปัญหาของผิวต่างๆนะคะ ซึ่งมิ้นก็จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่ามิ้นใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยแรกนะคะ สิ่งที่มิ้นจะทำนั่นก็คือการนอนนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ผิด การนอนนี่มันก็ไม่สมควรนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น แต่โอเคเอาในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำอย่างแรกนั่นก็คือการล้างหน้านั่นเอง มิ้นก็ใช้เป็น Garnier Micellar Cleansing Water ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นมา บ่อยๆ มากๆแล้ว มิ้นก็จะ spoil เกี่ยวกับคุณสมบัติของ Garnier เพราะฉะนั้นมิ้นก็จะไม่พูดมากเกี่ยวกับมันแล้ว มิ้นจะบอกแค่ว่าก่อนหน้านี้มิ้นใช้เป็น Bioderma นะคะ ที่เป็นฝาแดงที่มันทำความสะอาดผิวหน้า คือมันก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนั่นนั่นแหละ แต่พอเรามาเจอในเวอร์ชันที่ถูกกว่า เราก็เลยเออโอเค ใช้ Garnier ดีกว่า เพราะว่ามันถูกกว่านะคะ แล้วก็มิ้นจะใช้ตัว Garnier เนี่ยล้างเฉพาะพวก base ก็คือสิ่งผิวต่างๆที่แต่งหน้านะคะ แต่ว่าในส่วนของที่เป็นมาสคาร่าติดทนหรือว่าลิปสติก liquid lipstick long lasting ตอนนี้ที่มันกำลังมา มินก็จะใช้เป็นน้ำสีฟ้าๆ คือเป็น Makeup Remover สองแบรนด์ที่มินใช้นะคะ ก็จะมี L'Oreal กับ หนึ่งศูนย์สองแปด ก็คือว่าแนะนำทั้งสองตัวเลย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกอันไหน เสร็จแล้วก็จะ make sure ว่าหน้าเราจะสะอาดแน่ๆ โดยการใช้เจลล้างหน้าตัวนี้นะคะ มินใช้เป็นเจลของ Sit Wash คืออย่างมินน่ะ มินก็จะแนะนำให้ใช้เจลมากกว่าใช้โฟมอะไรที่มันเป็นฟอร์ม เพราะว่าหน้ามินเป็นสิวค่อนข้างโอเคมากกว่ากับเจลล้างหน้า ตัวนี้นะคะมีค่า พี เอช ที่เป็น balance ก็คือ ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นหน้ามันหน้าแห้งหน้าขาดน้ำหน้าแพ้ง่ายอะไรต่างๆ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ สิ่งที่มิ้นค่อนข้าง happy กับตัวนี้ก็คือ ตัวนี้มันช่วยให้เราสามารถลดสิวได้ก็คือเวลาที่เราใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าล้างหน้าสะอาดจริง สิวลดลงนะคะ แล้วก็มันอะไรสิวอักเสบอะไรเงี้ยมันก็จะแห้งเร็วมากขึ้น ส่วนสิวอุดตันอ่ะ มันก็จะลดลงนะคะ มันจะดูบางลงแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย หลังจากที่มิ้นใช้ Sit Wash ล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะ มิ้นจะไม่ มันจะไม่เป็น feeling แบบโฟมตัวอื่นๆ คือบางทีอ่ะที่เราใช้โฟมล้างหน้าสำหรับ ผิวหน้ามันใช่ไหมคะ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ crack อะคือตัว Sit Wash มันไม่เป็น มันทำให้เราหน้านุ่มชุ่มชื้น แต่ว่ามันก็ยัง keep ความสะอาดมากๆอยู่ ก็คือ happy คือชอบ หลังจากที่มินล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จ มินก็จะมาทำความสะอาดหน้าอีกหนึ่งขั้นตอนโดยการใช้ตัวนี้เป็นโทนเนอร์จากคลินิกนะคะ ตัวนี้เป็น Clinique Clarifying Lotion Twice a Day นะคะ อันนี้เป็นเบอร์สาม เบอร์สามไม่ใช่step การล้างหน้าหรือเช็ดหน้าแต่อย่างใด แต่เลขสามเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นเลขสำหรับผิวหน้ามัน คือมันจะเหมาะสำหรับคนผิวหน้ามันนั่นเอง ตัวนี้นะคะจะมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นใครที่แพ้แอลกอฮอล์ก็จะคงจะข้ามไป แล้วเพื่อนๆก็ก็มิ่นคิดว่าคงจะมีใครที่สงสัยว่าทำไมถึงใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ซึ่งมิ่นคิดว่าแอลกอฮอล์ถ้ามันอยู่ในถูกที่ถูกจุดมันก็น่าใช้อ่ะ คือแอลกอฮอล์มันมาอยู่ในโทนเนอร์มันก็โอเค คือเวลาที่เราเป็นแผลเรายังใช้แอลกอฮอล์ในการล้างแผลเลย คือการที่เราใช้โทนเนอร์เราก็อยากให้มันเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเราก็มันก็เป็น feeling เหมือนที่เราเช็ดมามิ่นก็จะมาใช้เป็น
แผลอะไร
pre serum ก่อน ก็คือตัวนี้ Innisfree The Green Tea Seed Serum Innisfree The Green Tea Seed Serum ตัวนี้นะคะ มันเป็น pre serum คือเป็นตัวที่ลงก่อนที่เราจะลงเซรั่มจริงๆ ตัวเนี้ยมันมีชื่อเรียกว่าเซรั่มสามวิคือสามวิอ่ะ ตัวเซรั่มมันก็จะซึมลงผิวเลย ซึ่งส่วนตัวแล้วก็คิดว่าเออมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่มันทำให้ผิวเราหน้านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เหมาะ แล้วก็พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อตัวที่จะช่วยทำให้ฟื้นฟูผิวหน้าเราและให้หน้าเรารู้สึกแบบเอ้ยมันขาวขึ้นสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นก็คือ
เป็น
Sulwhasoo นะคะ ตัวนี้คือ Sulwhasoo Brightening Serum ซึ่งราคาแรงนั่นแหละ <laughs> แต่มันก็ได้ผลดีมากๆเลย คือก่อนหน้านี้มิ่นจะมีปัญหาในเรื่องคอดำกว่าหน้ามากๆ มิ่นก็จะใช้ตัวนี้เน้นบริเวณที่คอ ปัจจุบันนี้คอกับหน้ามิ่นก็โอเคมันไปด้วยกันรอด อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันเป็นกลิ่นโสมอะทุกคน คือเราใช้แล้วเรารู้สึกแบบ โอ๊ยใช้แล้วรู้นะคะก็เป็นตัวสุดท้ายแล้ว
มารู้สึกดี
ซึ่งวันปกติก็ใช้มิ่นก็ใช้อะไรประมาณนี้ แต่วันที่พิเศษขึ้นมาหน่อยคือ วันที่ผิวหน้ามิ่นหนักหน่วงมาก มิ่นก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ The Crema Intensive Essence มันเป็น texture อ่ะมันค่อนข้างเหมือนน้ำเปล่า แต่พอเวลาเราลูบไปแล้วอ่ะมันมันเหมือนมีน้ำมันเล็กๆ แต่ว่าไม่หนา คือผิวมันก็ใช้ได้ แต่มันจะช่วยฟื้นฟูผิวให้มันนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็แบบตรงไหนที่มันแบบขาดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันจะไปช่วยเติมเต็มผิวให้
ก็
สนับสนุนให้ทุกคนล้างหน้าก่อนนอนและบำรุงผิวหน้าในตอนกลางคืนนะคะ ให้เรามาใส่ใจในเรื่องพวกนี้ ผิวหน้าเรามันเป็นหน้าที่สำคัญนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนก็มีหน้าเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของมินนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ subscribe channel มินอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ วันนี้มินไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ